สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาแล้วครับใครๆก็เข้าครัวและผมโป้งนะครับวันนี้อาจจะดูแปลกตาสักนิดนึงปกติเป็น Men in Black นะฮะวันนี้ดูเป็น <laughs> ดูผ่องหน่อยนะไม่ค่อยคุ้นตัวเองเท่าไหร่เวลาใส่ชุดขาวนะครับ เมนูที่ผมเตรียมมาวันนี้นะเอาใจ คุณผู้ชมทุกท่านที่ชอบหิวตอนกลางคืนนะครับผมก็จะตั้ง คอนเซปต์กลุ่มเมนูที่เราจะถ่ายช่วงนี้นะฮะก็จะประมาณสัก5ตัวนะครับโดยประมาณอาจจะมากกว่านั้นหรือเปล่าไม่รู้นะครับเป็นคอนเซปต์ หิวกลางดึกนะครับผมเคยไหมครับคุณผู้ชมที่เวลา ตกกลางคืนโอ้ยหิวจังเลยแต่แบบไม่กล้ากินแล้วกลัวอ้วนอย่างนั้นอย่างนี้ปัญหานั้นจะหมดไปนะครับเพราะเราจะจัดให้เมนูที่ทานได้ตอนกลางคืนอย่างสบายใจนะฮะไม่ต้องกลัวอ้วนแล้วก็มีคุณค่าทางสารอาหารครบด้วยนะครับ ตัวแรกเลยที่จะทำกันในคลิปนี้นะครับผมจะเรียกว่า Baked Veggie Tomato นะครับเป็นมะเขือเทศอบนะฮะข้างในก็จะเป็นไส้ผักต่างๆนะฮะอาจจะมีชีสเพื่อเพิ่ม โปรตีนอยู่บ้างนะฮะแต่ว่าก็ไม่ต้องกลัวอ้วนหรอกเพราะว่าผักเยอะทีเดียวนะฮะส่วนผสมตามนี้เลย เอาละครับนี่คือส่วนผสมของเรานะครับอย่างแรกเลยแน่นอน tomato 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 <laughs> นะครับผมมะเขือเทศนั่นเองนะฮะผมแนะนำให้ใช้มะเขือเทศ กินเนื้อนะฮะหรือว่าภาษาปากีสเขาจะเรียกว่า table tomato นะฮะเนื้อเขาจะแน่นกรอบนะฮะเหมาะกับการนำมา ยัดไส้นะครับผมเดี๋ยวเราจะคว้านเขานะฮะแล้วก็ยัดไส้เข้าไปข้างในนะฮะมีเห็ด แชมปิยองนะฮะจริงๆจริงๆแชมปิยองเนี่ยภาษาฝรั่งเศสแปลว่าเห็ดนะชื่อของเขาจริงๆคือเห็ดปารีสนะฮะหรือว่า button mushroom เห็ดกระดุมนั่นเองนะครับผมมีกระเจี๊ยบนะครับเราเพิ่มรส เปรี้ยวอมเผ็ดนิดนึงเจ้าฮาลาเปโนดองนะครับมีความหอมของไทม์นะครับที่เห็นอยู่นี่คือเดี๋ยวเราจะเอามาเสิร์ฟคู่กันไปนะฮะมีดิยงมัสตาร์ดนะฮะ ปรุงรสด้วยเจ้าโอเบนะครับคือเกลือที่ปรุงรสอยู่แล้วนะมีความเค็มและมีความหอมของพวก slurry นะครับผม โรยหน้ากันด้วยคัตสึโอะนะครับผมหรือว่าปลาโออบแห้งนะฮะสไตล์ญี่ปุ่นนิดๆนะฮะแล้วก็แน่นอนครับอบชีสก็ต้องมีชีสครับมอสซาเรลล่าชีสโอเคแค่นี้มาเริ่ม มาคุณผู้ชมอย่างแรกเราก็จะเตรียมพวกผักต่างๆเครื่องเคราต่างๆของเรานะครับผมเห็ดกระดุมนะครับหรือว่าเห็ดปารีสนี่ หรือว่าแชมปิยองที่เราคุ้นกันดีนะครับ เราจะ ลอกเปลือกเขาออกนะเห็ดส่วนใหญ่นะครับคุณผู้ชมครับเราจะไม่ล้าง มันเป็นเหตุผลทางเทคนิคของเขาอะเพราะว่า เขาคือเชื้อราใช่ไหมเขามีความอนูคล้ายๆฟองน้ำถ้าเราล้างน้ำปุ๊บมันจะไม่แห้งฮะมันก็จะฉ่ำแฉะอย่างนั้นเสียรสแล้วก็ โดยพื้นฐานเขาเราสามารถลอกเกลือออกไปได้ความสกปรกด้านนอกมันก็ออกไปนะฮะก็ ว่ากันไปถ้าเกิดเจ้าเห็ดเนี่ยจะกินสดนะครับหรือว่ากินดิบก็จะต้องเลือกที่มันค่อนข้างใหม่นิดนึงเพราะถ้ามันเก่าปุ๊บไม่ได้ ไม่ได้เกี่ยวกับรสชาติอย่างเดียวแต่ว่าเรื่องของความสะอาดด้วยนะครับ เจ้า โอกรานะฮะหรือว่า กระเจี๊ยบสดนะผมชอบมากเลยหน้าตัดเขากระเจี๊ยบเนี่ยมันจะเจ๋งอย่างคุณผู้ชม เขาจะมี เหมือนก็จะเป็นยางเล็กๆดังนั้นเวลาเอาไปอบแล้วเนี่ยเขาจะทำให้กระเจี๊ยบเหนียวนุ่ม <laughs> นุ่มไม่เกี่ยวเหนียวอะใช่ นะครับไม่ต้องเยอะมาก ไม่พอเดี๋ยวค่อยเพิ่ม ฟืบเอาหลบไปก่อน เหลืออะไรเหลือ พริกครับ ไอ้นี่เผ็ดนะเห็นอย่างนี้อย่าประมาท เพราะนั้นเวลาใส่ต้อง เกรงใจปากท้องสักนิดนึง โอเคประมาณนี้ละ อ๋อ ว่าแล้วก็ลืมหั่นเห็ดครับพี่น้อง <laughs> ปอกอย่างเดียวไม่หั่นเว้ย หั่นเป็นแบบ เล็กๆไปเลยฮะไม่ต้องถึงกับเต๋าจ๋ามากก็ได้ ประมาณนี้ จะได้เคี้ยวหน่อยนะ งั้นละเอียดเกิน พอไหมวะ ประมาณนี้ พอแล้วอ่ะทีนี้จัดการเจ้านี่กันนะครับ เราจะมา คว้านเขานะครับวิธีง่ายๆเลยอย่างแรกเราจะต้อง เปิดฝาเขาก่อนแล้วก็หั่น อย่างนี้เลยคุณผู้ชม เก็บไว้นะข้างบนนี้ไม่ทิ้งเดี๋ยวเรากลับมาปิดไว้เหมือนเดิมแต่ทีนี้ด้านในนะครับจริงๆจะใช้มีดคว้านไปเลยหรือใช้ช้อนก็ได้นะครับผมแนะนำว่าเป็นช้อนก็ ง่ายดีฮะโดยเฉพาะถ้าเป็นช้อนแบบช้อนสั้นอย่างเงี้ยก็ work อยู่นะครับ คว้านไปเลยอย่างนี้ ชึบก็ให้นะแนะนำว่าหาอะไรรอง ขี้เกียจล้างเขียงนะไม่ใช่อะไร อ่ะ เรียบร้อยมาทีนี้ขั้นตอนการ ปรุงและยัดง่ายมากไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลย ผมจะลงโอเบลงไปก่อนเลย นะครับอย่าให้มันผิดฝานะคุณผู้ชม โอเบลองพื้นไปมันจะได้หอมเค็มนะครับระวัง อย่าเยอะมากนะครับทีนี้ก็เห็ดก็ลงไปเลย นี่คืออย่าให้คุณผู้ชมจินตนาการตามนะครับหิวคนเดียวตอนกลางคืนลงมารื้อตู้เย็นนะครับ ก็เราคงทำไม่เยอะมากแต่ถ้าเกิดว่าจะดัดแปลงเมนูนี้เป็นเมนูปาร์ตี้ก็ทำเยอะหน่อยนะฮะ เพราะผมเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านอาจจะงงเฮ้ยอะไรว่าแค่นี้พอกินเหรอแน่นอนครับจะไปพอกินอะไร <laughs> แต่ว่าถ้าเป็นตอนกลางคืนหิวคนเดียวลองท้องแค่นี้มันก็ เหลือจะพอแล้วครับ พอละทีนี้ทีเด็ดเลยฮะปรากฏว่า <laughs> ไม่เหลือพื้นที่ให้ชีสด้วย ผมจะใส่ลงใน ที่อบของเรานะครับถ้ากลัวว่าตั้งไม่อยู่ปาดตูดเข้าไปหน่อยก็ได้นะ เดี๋ยว ตอนนี้เตาอบนะครับ warm ไว้เลยฮะผม warm ไว้200องศาเลยคุณผู้ชม อันนี้กดเขาลงไปหน่อย ได้เวลา อันนี้เป็นไอเดียนะครับจะเอาไปใช้แบบนี้เลยหรือว่าแล้วแต่ก็ได้บางคนอาจจะชอบขูดแต่ว่าส่วนตัวผมชอบหั่นเป็นชิ้นเต๋าเล็กๆนี่คือมอสซาเรลล่าชีสครับหั่นเป็นชิ้นเต๋าเล็กๆเวลาไปใช้มันง่ายนะแล้วก็ปาดบนหน้าเขาได้ด้วยอารมณ์ประมาณนี้พอ เราก็กดเขาได้ ยิ่งเล็กยิ่งใช้ง่ายนะครับ คุณผู้ชมอาจจะบอกว่าก็ขูดเลยสิก็ตามใจครับแต่ว่าอย่างหนึ่งที่ผมไม่ชอบขูดเพราะว่า ผมขี้เกียจมาล้างไอ้ที่ขูดอ่ะมันชีสมันจะเข้าไปเหนียวติดอยู่ดังนั้นเวลาเราหั่นอย่างเงี้ยเราล้างมีดมันล้างง่ายกว่าไง ก็ลองดูครับนานาจิตตังไม่ว่ากัน โอเคครับ ฝาครับเราก็ต้อง อบไปด้วยดังนั้น ผมก็จะปรุงฝาด้วยครับโรยโอเบลงไป โอ้ตายละคุณผู้ชมผมลืมใส่ไทม์ไอ้ยะไม่มีใครเตือนช่างมัน โรยด้านบนก็ได้ เรียบร้อยครับแค่นี้เองเดี๋ยวเอาเข้าอบเลย อันนี้อาจจะดูแห้งไปหน่อยจริงๆจะโรยน้ำมันมะกอกนิดนึงก็ไม่ผิดกติกานะฮะแต่ว่า อย่างที่บอกว่าหิวกลางคืนอาจจะรู้สึกอยากได้ให้มัน healthy ให้มัน lean ๆหน่อยก็แค่นี้แหละพอแล้วเพราะว่าตัวมันมีน้ำอยู่อบเลยอบกี่นาทีนะเหรอ มันก็อาจจะอยู่ประมาณ10นาทีแต่ทีเนี้ยทั้งนี้ทั้งนั้นเอาให้มันละลายแล้วก็เป็นสีน้ำตาลทองแค่นั้นแล้วเดี๋ยวว่ากัน เอาละครับคุณผู้ชมน่าจะได้แล้วนะครับผม หิวกลางดึกเราก็ต้องคึกคักกันหน่อย <laughs> นะครับผมว้าว ร้อนกำลังดีเยิ้มดีจังเลย ระวังนะฮะร้อนมากคุณผู้ชม เราจะเสิร์ฟมันบนนี้แหละนะครับ เราจะ โรย ด้านบน ด้วย คาซึโอะนะฮะร้อนๆเนี่ยเห็นไหมมันเจ๋งตรงนี้คาซึโอะเวลาโดนความร้อนนะเขาจะพลิ้วไหวเต้นระบำได้ นะฮะ มัสตาร์ด เราจะเสิร์ฟไป กระทะวางเสิร์ฟบนนี้เลย นะครับ มัสตาร์ดเราก็ปาดลงไปฟึบ อย่างนี้ ลงทำเพิ่มอีกเล็กน้อย นะฮะ โอเค เสร็จเรียบร้อยทำได้สะดวกง่ายรวดเร็วด้วยปลาราชนีเลย จัดให้มันดูดีนะ ครับ ส่วนผสมเข้าไปดูได้ใน foodtravel.tv นะครับแล้ว อย่าลืมเอาไปลองทำดูควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปด้วยกันครับ